สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชัยสิน เทรดดิ้งครับ วันนี้เรามาติด on grid 5,000 วัตต์นะครับ อยู่แถวแถวลาดพร้าว ซอย 18 ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูกันวันนี้เราติดอะไรไปบ้าง ครับผมวันนี้เรามาติด DSC 5,000 วัตต์ นะครับ โมเดลนี่ 5KG เรามีระบบกันย้อนนะครับ ตอนนี้วันนี้เมฆ ไม่ค่อยเป็นใจเลย แสงไม่มี ตอนนี้เขาผลิตกระแสไปได้ 820 วัตต์นะครับ ดึง utility จากการไฟฟ้ามา 20 วัตต์เอง แล้วก็ไฟในบ้านตอนนี้เราปิดหมดนะครับ เราเช็คดูว่า จะย้อนไม่ย้อนนะครับ ตอนนี้ อันนี้ตู้ combiner เรานะครับ 5,000 วัตต์เนี่ยจะมี 2 string string ละ โอ้นี่เราติดแผ่น 14 แผ่นครับของทีน่า 340 วัตต์ poly นะครับ string ละ 7 แผงนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ ก็สนใจนะครับ ระบบ โซลาร์เซลล์ทุกระบบนะครับ สนใจติดต่อชัยสินเทรดดิ้งนะครับ 099-3536945 นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ